ก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทางบ้านนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน ทุกแขนงทุกท่านนะครับก็วันนี้ผมสสเท่าพิภพลิ้มจิตรกรนะครับก็เป็นผู้ที่ยื่นพรบ สุราก้าวหน้าหรือว่าเป็นพรบร่างพรบสรรพสามิตฉบับแก้ไขพศนะครับที่ ได้มีการโหวตไปเมื่อประมาณเที่ยงครึ่งของวันนี้นะครับก็ ผลการลงมตินะครับก็มีเป็นการโหวตว่า ตามที่ญัตติที่ครม.เสนอว่าจะอุ้มร่างพรบนี้ไป ศึกษาต่อภายใน 60 วันหรือไม่นะครับซึ่ง 60 วันนี้จริงๆแล้วอย่างตัวอย่างพรบข้างต้นเนี่ยก็คือมันอาจจะเร็วกว่า 60 วันก็ได้นะครับก็คือ 45 วันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งก็จำกัดเวลาที่ 60 วันผลการลงมตินะครับก็คือ เห็นด้วยให้อุ้ม 207 แล้วก็ไม่เห็นด้วยให้อุ้มเนี่ยคือ 195 เสียงนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เฉียดฉิวในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็ ต้องขอบคุณนะครับ เจ้าของร่างเองและผมเองเนี่ยก็ขอบคุณหนึ่งก็คือพรรคก้าวไกลเองนะครับแล้วก็สองก็คือพรรคร่วมฝ่ายค้าน ที่มาลงมติไม่เห็นด้วยแล้วก็ยืนยันว่าเราอยากให้พิจารณาภายในวันนี้โดยไม่มีการรีรอเรื่องปากท้องของประชาชนอีกต่อไป รวมถึงนะครับขอขอบคุณพรรคภูมิใจไทยนะครับที่มีเพื่อนสสบางคนเนี่ยจากพรรคภูมิใจไทยก็ลงให้ถึง6คะแนนนะครับในการไม่เห็นด้วยให้อุ้ม พรรคประชาธิปัตย์7คะแนนเสียงนะครับที่ไม่เห็นด้วยให้อุ้มนะครับรวมถึงพรรค น้องใหม่นะครับแต่เพื่อนสสเก่าหลายคนนะครับ พรรคเศรษฐกิจใหม่เนี่ยก็โอ้เกือบ15คนเลยนะครับก็ยังไงก็ ขอขอบคุณในฐานะเจ้าของร่างที่สนับสนุนในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ยืนยันว่า ตอนนี้คือร่างของเรายังไม่ได้ตกไปนะครับก็คือความหวังยังเป็นไปต่ออาจจะมีการเขาเรียกว่าเหมือนว่าดีเลย์แตะเบรกกันหน่อยแต่คือไม่ถือว่าดอกของเราเนี่ยยังไม่ผลิผลแต่ดอกของเราก็ยังไม่ร่วงลงดินนะครับก็อยากให้ทุกคนรอเวลา อันสุกงอมอีกไม่เกิน60วันที่อาจจะเป็นสมัยประชุมหน้าไม่เกิน2เดือนข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะได้เข้ามาแล้วก็เป็นแมตช์ชี้ชะตากันใหม่นะครับยังไงก็ ฝาก พี่น้องสื่อมวลชนประชาชนยังไงให้กำลังใจ การทำงานนะครับของพวกเราพรรคก้าวไกลแล้วก็ผมแล้วก็รวมถึงเครือข่าย ที่สนับสนุนเรื่องพรบสุราก้าวหน้าฉบับนี้ด้วยนะครับผมก็สัญญาว่าผมจะรณรงค์ต่อไปแล้วก็พยายามเปลี่ยนความคิดคนนะครับแล้วผมก็เชื่อจริงๆนะว่าวันนี้ว่า สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยหากมีร่างพรบที่ประชาชน ได้ประโยชน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายรัฐบาลก็อาจสามารถที่จะมาเห็นร่วมกับฝ่ายค้านด้วยก็เป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นความ ที่ยินดีและหวังว่าทุกคนจะสัมผัสได้ถึงศรัทธา ของผู้แทนราษฎรที่มีเป้าหมายที่ดีกับประชาชนในวันนี้นะครับวันนี้ผมก็ อาจจะกล่าวขอโทษประชาชนนะครับที่อยู่ด้านนอกที่วันนี้เราอาจจะยังไม่สำเร็จ ผมก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ที่จะมอบให้นะครับก็คือเป็นผล การลงคะแนนนะครับในวันนี้ที่จะมอบให้กับภาคประชาชนแล้วก็อยากจะให้ได้กล่าว อะไรหน่อยความรู้สึกว่า ถึงร่างนี้ครับเดี๋ยวเชิญพี่เบนครับ
ครับ ครับผม ได้ยินนะครับ ครับ ผมในฐานะของตัวแทนภาคประชาชนนะครับเรา รวมตัวกันเพื่อจะเรียกร้องให้พรบตัวนี้ผ่านไปอย่างลุล่วงให้มันสะดวกและรวดเร็วกว่านี้เราไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์ที่จะต้องไปศึกษากันอีกแล้วเพราะเราก็เห็นการทำงานของพรรคมาแล้วและเราก็ได้ร่วมพูดคุยกับ คณะทำงานที่ทำงานให้พรบสุราตัวนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นเราก็เชื่อมั่นในพรบตัวนี้ครับว่าสามารถทำให้ประชาชนสามารถลืมตาอ้าปากได้จริงๆ วันนี้ต่อให้มันจะยังไม่ถึงจุดหมายที่เราต้องการจริงๆแต่เราก็เชื่อครับว่าอนาคตทุกคนจะเห็นด้วยเหมือนกับเราว่าการแก้ไขสุราเรื่องการดื่มการกินของประเทศนี้มันทำให้ชีวิตของประชาชนดีขึ้นได้จริงๆก็ขอบคุณพรรคก้าวไกลขอบคุณพรรคที่ร่วมในการโหวตทุกท่านก็อยากให้วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันแล้วก็ท่านไหนที่อยากจะชิมสุราของ ประชาชนก็ขอให้ไปข้างหน้าครับเราจะมีสุราทั้งเบียร์มาให้ทุกท่านได้ชิมกันโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ มีคำถามไหมครับ มีคำถามไหมครับ มีไหมเบียร์เสิร์ฟถึงกี่โมงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> นะครับ6 โมงแล้วก็หรือจนกว่าของจะหมด ใช่ไหมครับแล้วถ้าใครขับขี่ยานพาหนะก็ระวังเบาๆนะครับไม่ดื่มจะดีกว่านะครับหรือว่าจอดรถไว้นี่นะครับเป็นห่วงนะครับยังไงก็ขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะครับแล้วก็ หวังว่าจะได้พบกันใหม่ ในวันที่อาจจะเป็นมูดฟิลที่เราได้ชูแขนสูงๆในสภาแล้วก็ตามท้องถนนหรือตามร้านเหล้าเบียร์แล้วเราก็วันนั้นนะ เราก็ได้ดื่มเบียร์ที่เป็นของประชาชนนะครับยังไงขอกราบขอบคุณครับ เอารูปแบบยื่นอันนี้ให้ เอาได้ไหมครับ
ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการแถลงเรียกได้ว่าเป็นการขอบคุณ นะครับ ที่สภาผู้แทนราษฎรได้มีมตินะครับให้ผ่านร่างพรบสุราก้าวหน้า นะครับโดยในวันนี้ก็เรียกได้ว่ามีการยื่นหนังสือ กันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ จนตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับของการที่ ประชาชนก็จะได้มีสิทธิ์นะครับในการที่จะ ผลิตนะครับเป็นสุรานะครับขายด้วยตัวเองนะครับโดย กฎเกณฑ์อะไรต่างๆเงื่อนไขต่างๆก็จะลดน้อยลงไปนะครับผม ซึ่งในขณะเดียวกันนะครับวันนี้ทางกลุ่มทะลุฟ้าก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับ ประชาชนเบียร์นะครับที่บริเวณแยกเกียรติกายหรือบริเวณด้านหน้ารัฐสภานี้ก็จะมีการนำ เบียร์นะครับที่เป็นเบียร์ของประชาชนนะครับมาให้ผู้ที่อยู่แถวนี้หรือว่าผู้มาร่วมกิจกรรมเนี่ยได้มีการ ดื่มกันนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ สภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านผู้ชม
ที่เชิญชิมสุราด้านหน้า